สวัสดีค่ะ เพื่อนๆส่งแบบมาให้ทำให้นะคะ เป็นงานเข้ารูป คอเป็นคอปีนแหลมนะคะ ต่อต่ำไปเอวนิดนึง จะมีเส้นคัดนะคะ คัดทรง ด้านข้างเนี่ยจะมีจับจีบ 3 จีบ เป็นป้ายเปิดตลอดแนวกระดุมห่วง แขนเป็นแขนยาวนะคะ รูดหัวแขน ด้านหลัง ต่อค่ะ เป็นเรียบๆนะคะ ตรงเนี้ยจะปิดเกล็ดแล้วก็เรียบไม่มีเกล็ด จะต่อกลางหลังก็ได้หรือไม่ต่อก็ได้นะคะ คัดมาที่บ่าหลังนะคะ ทำอยู่ที่ไซส์ L อก 38 นิ้ว มาทำกันเลยค่ะ ช่างก๊อปแม่แบบออกมาเลยนะคะ เป็นงานเข้ารูปปิดเกล็ดไหล่เต็ม อยู่ที่ไซส์ L อยู่ที่ EP254 นะคะ ช่างสร้างไว้หน้าหลังแขน ปรับไหล่เรียบร้อย ปิดวงแขนหาวงแขนเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆไปสร้างแม่แบบมาได้นะคะ ช่างลงตั้งแต่ไซส์ S M L XL จนถึง 5XL นะคะ อก 34 นิ้ว จนถึงอก 48 นิ้วนะคะ งานตัวนี้จะต่ำจากเอวนิดนึง ด้านข้างเนี่ยวัดลงจากเส้นเอวเซนครึ่ง ด้านหน้า 2 เซน ปิดเกล็ดค่ะ เป็นงานต่อต่ำไปเอวนิดนึงนะคะ ด้านหลังเหมือนกันค่ะ ด้านข้างเซนครึ่ง 2 เซน เป็นงานเข้ารูปคัดทรงนะคะ อันนี้อกสูงนะคะ ขึ้นจากบ่าประมาณ ครึ่งนิ้ว ไม่จุดนี้ไม่ตายตัวนะคะ ขึ้นอยู่กับอกสูง ถ้าเขาอกสูงต่ำเนี่ย ก็อาจจะอยู่เส้นบ่าได้นะคะ ก็มนเขานิดนึงค่ะ ได้ในจุดนี้แล้วก็ปิดเลยค่ะ ตัดแยกเส้นคัดทรง แล้วก็ปิดไหล่ได้เลยค่ะ ปิดวงแขนได้เลยค่ะ คอปีนแหลม จากปุ่มคอลงมา 12 เซน ถ้าไซส์ใหญ่ลึกกว่านี้นะคะ จากปุ่มคอวัดลงมาได้เลยค่ะ ไซส์ใหญ่ต้องการลึกเท่าไหร่ ข้างคอ 2 เซนค่ะ วัดเข้า 2 เซน วัดออกเซนครึ่ง เราจะทำคอปีนอยู่ที่ 3 เซนครึ่งนะคะ 3 เซนครึ่ง ปิดคอค่ะ ปิดมาที่1เซน มาดูในส่วนของป้าย ป้ายมาแค่เกล็ดนะคะ จะไม่เลยเข้าไปในเกล็ด วัดมาค่ะ จากเส้นกลางนะคะ9เซน 8เซนนะคะ จากจุดเส้นกลาง วัดออกมาค่ะ8เซน 8เซน ตีตรงๆมาค่ะ ห่วงเม็ดแรกจะอยู่ตรงนี้นะคะ เม็ดที่1ตรงนี้เขาจะโค้งนิดๆคอน่าจะลึกไปเพราะอกสูงเขาอยู่ตรงนี้ 11 เซน ใช้ประมาณ 11 เซนนะคะ ดูเป็นไซส์ๆไปนะคะ คอลึกเนี่ย ตามแบบเขาจะโค้งตรงนี้นิดนึงกระดุมเม็ดที่2ประมาณ 4 เซน 2 เซนหรือเซนครึ่งก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับเม็ดกระดุม ลองประมาณ 4 เซน ทำ5เม็ด4เซนครึ่ง ขึ้นอยู่กับช่วงยาวด้วยนะคะช่วงยาวหน้า แต่ละไซส์จะไม่เท่ากันนะคะ ต้องประมาณ5เซน5เซน2เซน อันนี้ทำแค่5ห่วงนะคะ ถ้าจะเอา6ห่วงก็ถี่กว่านี้5เซนนะคะ2เซนได้5ห่วง5ห่วง ตรงนี้ก็แต่งนิดนึงค่ะ คอหลัง ออกมา2เซนค่ะ เป็นหัวแขนรูดนะคะยกขึ้น เซนครึ่ง1เซน2เซนได้เลยนะคะขึ้นอยู่กับไหล่กว้าง ถ้าไหล่แคบก็1เซน ไหล่กว้างก็เซนครึ่งถึง2เซน เป็นงานคัดบ่าหลังนะคะ เส้นอกเท่าเดิมค่ะ ลงมา1เซน จากปุ่มคอหลัง วัดคอหลังตั้งสายวัดหรือไม้บรรทัดนะคะ ประมาณ9เซนครึ่ง วัดออกมาค่ะ9เซนครึ่ง วางเป็นมุมฉาก อันนี้เราทำคอปีนอยู่ที่3เซนครึ่งนะคะ ถ้าไซส์ใหญ่3เซนได้นะคะ ลดหัวแขนนะคะ แขนเป็นรูด ตัวลึกคอลึกอยู่ประมาณ11เซนนะคะ1ห่วง2ห่วง3ห่วง4ห่วง5ห่วง ตามแบบ6ห่วงนะคะก็ถี่กว่านี้หน่อยหนึ่ง ป้ายเปิดหน้าตลอดแนวนะคะ ขึ้นกับหุ่นดูนะคะ ให้เขาโค้งอีกนิดนึง เป็นเสื้อป้ายเวลาป้ายเนี่ยเขาจะมาอยู่ตรงนี้พอดี จะมีจีบด้านข้าง3จีบ จากจุดนี้นะคะวัดเข้ามา3เซนครึ่ง3เซนครึ่ง3เซนครึ่งเราทำอยู่ที่3จีบนะคะ ตรงชาย4เซน4เซนให้เขาผายออกนิดนึงนะคะ ตรงนี้ 3.5 ตรงนี้4สะโพกตรงนี้ก็ให้เขาผายออกนิดนึง ความยาวนี่แล้วแต่เลยนะคะถ้าจะใช้7นิ้ว เพราะตามแบบยาวอยู่เหมือนกันนะคะ ถือว่าเพื่อนๆชอบสั้นๆแบบ ไซส์เล็กสั้นได้นะคะ ดูตามไซส์ อันนี้ช่างทำลงมา7นิ้ว แล้วก็ตัดออกเลยค่ะแยกจีบ สาบตัวนี้นะคะ เพราะว่าเป็นงานต่อเอว อันนี้เป็นแยกชิ้น อันนี้ก็ตัดทิ้งไปเลยนะคะ อันนี้ตัด2ชิ้น สาบก็จะมาตรงนี้นะคะ จุดไหล่ประมาณ นิ้วก็เบียด3เซนครึ่ง จากจุดนี้นะคะ สาบ ด้านล่างเขาจะเป็นชายโค้ง ตัวนี้เวลาวางตัดสาบ เอาตรงนี้มาต่อกัน เอาช่วงตัวเนี่ยมาต่อกัน ดีกว่าตัดแบบคนละท่อนนะคะ เขาจะ เพราะว่าชายโค้งเนี่ย ก็ต้องมีผ้าหลบ เอาจับตรงเอวมาต่อกัน แล้วก็ตัดสาบยาวมาเลยนะคะ ตัดสาบยาวมาเลย ตรงนี้จะได้ไม่หนานะคะ สาบไม่ต้องตัดต่อเหมือนตัวนอก คือตัดชิ้นยาวมาเลย ซ้ายขวาตัดเหมือนกัน อันนี้เราปิดเกล็ดแยกจีบ เกล็ดนี้ปิดตายนะคะ จีบด้านหลังจะทำด้วยก็ได้ หรือว่าจะทำแต่ด้านหน้าอย่างเดียวก็ได้นะคะ ด้านหลังเป็นเรียบๆ ตรงนี้เรา3เซนครึ่ง เราจะแยกอยู่ประมาณ7เซน ไม่แยกเยอะกว่านี้นะคะ จะเกินจีบ จะทำให้เขาซ้อนกันหนา ก็คือตรงนี้ ถ้าตรงนี้3เซนก็แยก6เซน ถ้าไซส์ใหญ่ตรงนี้4เซนก็แยก8เซนนะคะ7เซนค่ะ ถ้าผ้าน้อย6เซนได้นะคะ 5-6 เซน ถ้าเวลาแยกจีบให้จับแบบนี้จีบเขาจะไม่เคลื่อน เวลาช่วงเนี้ยเขาจะตรงกัน7เซน 7เซนเท่ากันนะคะ จีบจะหันเข้าหา กลางหน้านะคะ จีบจะหันเข้าหา อันนี้คือด้านข้าง จีบเขาอัดตายนะคะ พับชายก่อนแล้วก็อัดจีบตาย เวลาเสื้อเขาเกยมาก็จะอยู่ประมาณนี้ตามแบบเราจะเห็นจีบนะคะสองข้าง แต่นี้ชิ้นหลัง ถ้าผอมข้างหลังมีจีบได้นะคะ ถ้าอ้วนด้านหลังไม่ต้องก็ได้ค่ะ เรียบๆ ถ้าผอมแบบไม่มีสะโพกต้องการเน้นแบบถ้ามีจีบเนี่ย ก็จะดูสะโพกแบบผายนะคะ ด้านหลังจะทบก็ได้จะต่อก็ได้นะคะ ถ้าต่อก็เส้นในนะคะ ถ้ามีเนื้อก็ทบไปเลย เพราะหลังจะเต็มนะคะ ถ้าอ้วน ถ้าผอมหลังจะเป็น ร่องนะคะ ก็เก็บเข้าต่อกันกลางหลังนะคะ แต่ชิ้นนี้ไม่ต้องต่อได้นะคะ ชิ้นเนี้ยถ้าคนผอมเก็บกลางหลังเนี่ย ชิ้นนี้ก็ใช้ทบไปเลยได้นะคะ เราไม่ต้องต่อ ก็จะมี ทีนี้ก็เป็นแผ่นเรียบๆไปเลย ต่อกลางหลังอย่างนี้ก็ได้นะคะ ถ้าคนมีเนื้อก็ใช้เส้นนอกเลยนะคะ ทบหลัง เพราะว่าเขาเต็ม อันนี้เราก็ตัด ปิดเกล็ดตายค่ะ แผ่นนี้จะไม่มีเกล็ด อันนี้เสริมกระดาษนะคะ มาดูในส่วนของแขน จีบวางไปตามเกณฑ์ผ้าได้เลยนะคะ เนี่ยวางเหมือนตัวเสื้อขึ้นไปได้เลย แล้วก็พับชายก่อนแล้วถึงจะอัด ตรงนี้เขาก็จะเปิดแขน เป็นแขนยาว หรือจะทำ3ส่วน หรือจะทำสั้นได้หมดนะคะ ยกหัวแขนไม่มาก ความยาวทั่วไป 56 เซน 22 นิ้วนะคะ ทั่วไป ตีมาค่ะ ปลายแขนไซส์ L อยู่ที่ประมาณ 9 นิ้ว ใช้ไม้โค้งค่ะ ตรงปลายนะคะ เขาจะหายไปประมาณเซนหนึ่ง เราจะไม่เอาเส้นที่แข็งๆแบบนี้นะคะ เสื้อเขาจะไม่หวาน แขนที่แม่แบบที่สร้างไว้เป็นแขนหลักเซนนะคะ เป็นแขนสี่เหลี่ยม สวมใส่สบายนะคะ ลงมาประมาณ 1 นิ้ว ตัดเส้นกลางค่ะ เป็นแบบแขนไม่พองมากนะคะ จะแยกอยู่ประมาณ 8 เซน ข้างละ 4 เซน เดินตรงนี้ให้เท่ากันนะคะ แบ่งครึ่งค่ะ ตีเป็นเส้นกลาง เราจะยกหัวแขนประมาณ 3 เซนนี่คือทั่วๆไปเลยนะคะ 3 เซนเนี่ยมาตรฐาน ที่ไม่สูงมาก ใช้แบบทั่วๆไปเลย ตอนนี้เราจะยก อันเนี้ยช่างก๊อปมาปกติเวลาสร้างเนี่ยเขาจะมีกรอบนะคะ ประมาณ 9 เซน เนี่ยเขาจะมีกรอบเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยใช้ตรงนี้ได้เลยค่ะ ตรงนี้ให้เขานอนนิดนึง เนี่ย ตรงนี้ให้เขานอนนิดนึง แค่นี้นะคะ ตรงนี้เราก็จะลูดๆ ตอนนี้ถ้าเรายกบน ยกล่างเนี่ย ตรงกลางเนี่ย แขนความยาวเนี่ย เขาจะเกิน เราต้องวัดใหม่นิดนึงนะคะ ใช้ประมาณ ทิ้งไปสัก4 เซนก็ได้ ว่าเขาจะยกขึ้น 56 ถ้ายก2ตอนเนี่ย ถ้ายกตอนเดียวแล้วก็ขีดเลยเนี่ยก็ไม่เป็นไร ยก2ตอนก็วัดความยาวใหม่นิดนึง เขาจะเกิน ก็อันนี้ก็รูดๆนะคะ เรียบร้อยเพื่อนๆส่งแบบมาให้ทำให้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ